พี่น้องครับผมมื้อนี้มีอีกแล้วเมนูเด็ดๆนะครับในย่ำแรกๆจังซี่ครับผมถือว่าฉลองนะครับสิ้นเดือนนะครับยอดวิวนะครับหรือว่ายอดการติดตามนะครับปังๆพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องไหมมามากินน้ำกันครับผมมีโอกาสได้ฉลองกันพี่น้องครับเบิ้งครับวันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะครับยำนะครับอ่าผ้าขี้ริ้วครับผมพี่น้องสามสิบกีบเพิ่มอีกมุมหนึ่งคือผ้าขี้ริ้วบ่เป็นตะกินคำว่าผ้าขี้ริ้วแต่ว่าแซ่บสุดยอดพี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้องเนี่ยนะครับเฮ็ดใส่แบบก้อยๆใส่พริกข้าวคั่วนะครับเอาบีใส่ครับอุ้ยสุดยอดอืมครับพี่น้องผักบ่หลายมื้อนี่ครับอาหารทะเลเจอกับอาหารโคกพี่น้องเนาะน้ำปลานะเอามาพี่น้องครับมาครับมามาเบิ่งอันนี้บัดนี้น้ำจิ้มสูตรเด็ดแซ่บการันตีบ่มีหมูเบาน้องสมัยทำครับลาดพี่น้องน้องสมัยเพิ่นได้ไปสูตรมาจากร้านจากป้าเพิ่นอยู่ห้องเตยนะครับรับกองเพิ่นเป็นร้านอาหารอยู่พุ่นนะครับแซ่บๆพี่น้องโอ้สอมบ่มีอืมน้องใหม่มาซ่อมมาเลยเนาะอาจจะเบิ่งบ่น่าแซ่บพี่น้องแต่ว่ารสชาติบ่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากินแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะนี่นี่ให้มีเผ็ดจักหน่อยเปรี้ยวน้ำนะครับเข้มนิดๆอืมกุ้งก็ต้องล้างโซดาดีๆพี่น้องอืมกินใส่ผักผักคะน้าเนี่ยผักจังๆเห็นมั้ยนะครับสุดเท่านั้นเนี่ยอืมที่แท้มันกินกับน้ำปลานะสุดยอดพี่น้องน้ำจิ้มน้องใหม่เยี่ยมครับเอาพี่น้องครับสำหรับคีเตอร์ทุกทุกท่านตอนนี้สิ้นเดือนแล้วพี่น้องก็คงสิได้ประสบความสำเร็จบางท่านบางคนก็คงสิอาสู่ต่อบางคนนะครับยังบ่ท่านได้ผ่านสู่ต่อไปพี่น้องมีอันใดที่ให้ผมแนะนำทักมาหาผมได้นะครับแล้วขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ให้กำลังแรงใจให้รับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมารายได้ต่างๆผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วในคลิปนะครับอ่าก่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่นคือรายได้เดือนต่อไปสู่ต่อพี่น้องอยากให้มีครับเรื่องเล่าของ รายได้ นะครับรายได้จากอากาศรายได้จากลมอังเสียนะครับพี่น้องอยากให้ได้ทุกคนนะครับเหตุฉะนั้นแล้วก่อนสิได้เฮ็ดหยังก่อนเปิดสร้างรายได้ Facebook Page พร้อมด้วย YouTube อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสามแพลตฟอร์มนี้ รับรองว่าปังแน่นอน เอาเก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องเฮ็ดเก็บเทีละดอกไปโคกนี่ดอกนึงไปโคกนี่ดอกนึงมันก็ได้เยอะเองนะครับคือผมเฮ็ดมื้อนี้ผมถือว่า ในจิตใจตัวเองประสบความสำเร็จแล้วนิดหนึ่งแต่มันอาจจะบ่ได้หลายผมก็สิพยายามเฮ็ดแล้วก็สิดึงพี่น้องไปพร้อมๆกันครับ โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ